สวัสดีครับผมภูมิใจนะครับ วันนี้เนี่ยแดดก็ไม่ร้อนมากครับ แถมลมเนี่ยก็พัดเย็นสบายครับ ภูมิใจนะครับก็เลยว่าจะไปออกกำลังกายข้างนอกหน่อยครับ แล้วก็มีคนท้าภูมิใจมาพอดีครับว่าอยากให้ภูมิใจเนี่ยเต้นแอโรบิคครับว่าภูมิใจเนี่ยจะเต้นได้ไหมจะเต้นไหวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไปเต้นกันเลยครับไป และคำท้าก็คือถ้าภูมิใจเต้นแอโรบิกไม่ไหวนะครับภูมิใจเนี่ยจะต้องโดนเอาไข่ดิบเนี่ยตอกใส่หน้าครับโอ้ เละอีกแล้วครับวันนี้ ไม่ว่าจะถ่ายคลิปอะไรก็เละตลอดเลยครับภูมิใจเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยครับไป
2 2 3 4 จ็อกกิ้งไป up Skip ช้า up 1 2 Knee up ไป up Kick ลูก up Jumping jack up Lunge Lunge forward ค่ะ Marching ลูก 2 2 3 4 จ็อกกิ้งไป up Skip ช้า up 1 2 Knee up ไป up Kick ลูก up
ไม่ไหวแล้วได้ไหม
Jumping jack up
อ๋อเดี๋ยว
Lunge Lunge forward ค่ะ
โอ๊ยหมดแล้ว
Marching ลูก 2 2 3 4 จ็อกกิ้งไป up Skip ช้า
ผมยังไม่จบอีกเหรอ
2 Knee up ไป up Kick ลูก up Jumping jack up Lunge forward ค่ะ Marching ลูก
เอ้ยจะไม่จบอีกเหรอ โอ้ เหนื่อยกว่าซ้อมวิ่งอีกทุกคน นี่อะไรไม่รู้กระโดดวิ่งโอ้โห โคตรเหนื่อยเลย แต่ถือว่าโอเคนะรู้สึกแบบสดชื่นขึ้น
รอดไม่รอด
ไม่รอดครับโคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวเราไป รับบทลงโทษกันเลยครับไป
Okay.
มาถึงเวลาที่มันจะโดนบทลงโทษจากคนที่ท้ามาครับมาเรามาเริ่มทำบทลงโทษกันเลย เอาเลยนะครับ3 2 1โอ้แต่มันก็ดูไม่เลอะเท่าไหร่ แล้วก็เอามาแบบนี้แล้วกัน โอ้โห ภูมิใจขออนุญาตไปล้างก่อนนะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ภูมิใจด้วยนะครับ จะขอล้างก่อนครับไปแล้ว